น้ำตกแม่เตี๊ยะ น้ำตกแม่เตี๊ยะนี่อยู่ตำบลดอยแก้ว อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ผมไปที่น้ำตกแม่เตี๊ยะเนี่ยเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2568 ครับ ก็อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติออบหลวงครับ ก็ตีนดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทองนั่นแหละครับ ผมไปช่วงนี้มันบังเอิญมันเป็นช่วงบ่าย แสงจะย้อนหน่อยนะครับ ถ้าช่วงเช้าเนี่ยก็จะแสงพระอาทิตย์จะสาดไปที่น้ำตก อันนี้ก็ย้อนแสงหน่อยนะครับ น้ำตกแม่เตี๊ยะครับ แม่เตี๊ยะ Waterfall
โหพอเข้ามาก็เห็นน้ำตกเลย คือน้ำตกเนี่ยเขาเพิ่งเปิดปีนี้ เปิดให้ท่องเที่ยว ก็เลยคนมาเยอะ เขามีลานกางเต็นท์นอนไว้ที่นี่ด้วยนะ
คำว่าเพิ่งเปิดก็คือช่วงหน้าฝนเนี่ยเขาไม่เปิดนะครับ เขาจะเปิดช่วงนี้แหละประมาณนี้ฮะ เอาเป็นว่าเขาบอกว่าช่วงฤดูหนาวเนี่ยจะฟินมาก เอาปลายฝนต้นหนาวแล้วเป็นช่วงที่ดีที่สุดในการเที่ยวน้ำตกแม่เตี๊ยะครับท่านผู้ชม ถนนที่ไปเนี่ยก็เป็นถนนลาดยาง แต่ว่ามันแคบแล้วก็คดเคี้ยวหน่อยครับ ต้องไปด้วยความระมัดระวัง อยู่ห่างจากอำเภอจอมทองไม่มากนะครับ ก็อยู่ในหมู่บ้านศพเตี้ย ชาวศพเตี้ยเนี่ยก็จะใช้น้ำตกแห่งนี้ไปทำการเกษตรครับ น้ำตกแห่งนี้มีน้ำตลอดปี มีความสูงก็ประมาณ 80 เมตร มีความกว้างประมาณ 40 เมตรครับที่อำเภอจอมทองจะมีน้ำตกสวยๆมากเลยทีเดียวครับ เช่นน้ำตกแม่ยะ แล้วก็น้ำตกแม่เตี๊ยะนี่แหละครับ แล้วก็น้ำตกในทางขึ้นดอยอินทนนท์ก็จะมีอีกหลายน้ำตกเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม ซึ่งผมลงคลิปไปแล้วหลายๆคลิปเลย เอาเป็นว่าวันนี้มาน้ำตกแม่เตี๊ยะสวยตะลึงลานเลยนะครับ เขามีลานให้กางเต็นท์ด้วยนะครับเนี่ยถ้าขับรถไปเองเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์จะสะดวกมากเพราะถนนมันแคบ แต่ถ้าเป็นรถเก๋งต่ำๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ แล้วเครื่องจะต้องดีต้องแรงพอสมควรอย่าขับรถเก่าๆไปนะครับ ตกเขาเอาง่ายๆแล้วก็ขับรถไม่เก่งก็อย่าฝืนไปนะครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่าถ้ารถ 4 wheel ก็จะดีทีเดียวนะ นี่ช่วงที่มาใกล้น้ำตกแล้วก็จะเห็นว่าน้ำตกมันเริ่มมาละอองน้ำตกมันมาเกาะที่หน้ากล้องแล้วครับจากข้อมูลเนี่ยเขาบอกน้ำตกมีทั้งหมดเนี่ย4ชั้น ถ้าจะปีนป่ายชอบเดินขึ้นไปก็ต้องใช้ระยะทางในการเดินประมาณ 5 กิโลเมตรละครับ แต่สูงวัยอย่างผมก็ชมแค่ชั้นล่างก็พอละครับ
ตกแม่เตี๊ยะมาเข้ากล้องด้วยกัน โอ้โห มาด้วยความยากลำบาก ทางนี้มันสวยกว่า ช่วงบ่ายย้อนแสง
นี่ครับ
โอ้โห
บริเวณลานกางเต็นท์เขาก็กางหน้าน้ำตกนี่เลยเขาบอกว่าคนที่ไปกางเต็นท์ที่เนี่ยตื่นมาตอนเช้าก็เห็นน้ำตกอยู่ตรงหน้าแล้วก็แสงพระอาทิตย์สาดส่องน่าจะเป็นภาพที่สวยงามมาก แต่ว่าผมก็คงไม่ได้มากางเต็นท์ที่นี่นะครับเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจชอบที่จะท่องเที่ยวธรรมชาติแนวนี้น้ำตกแม่เตี๊ยะน่าจะเหมาะกับท่านนะครับโดยเฉพาะหนุ่มๆสาวๆ นะครับนี่ ต้นไม้ร่มรื่นสวยงามบริเวณก็สะอาดสะอ้านในประเทศไทยเนี่ยจะมีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติสวยมากนี่ทางเข้าครับมีท้องไร่ท้องนาที่โอ้โหตอนนี้นะครับเดือนตุลาคมนี้ข้าวกำลังสวยมากเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม
ไปไหม เธออยากจะไปกับฉันไหม เดินทางให้ไกลแสนไกล
เขาบอกว่าอันนั้นคือวัด
มีเพียงแค่เธอกับฉัน
ครูบาไตรเทพ วัดครูบาไตรเทพ
โลกใบนี้ช่างกว้างใหญ่
วัดครูบาไตรเทพครับ
ฉันอยากจะพาเธอไปด้วยกัน แค่เราสองคนเท่านั้น เธอจะว่าไง ฉันจะพาเธอเดินทางท่องเที่ยวไปไกลแสนไกล หลีกหนีความวุ่นวายที่คอยทำร้ายหัวใจเรา ใช้ชีวิตตามต้องการลืมเรื่องวันวานที่มันเศร้าสลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป ไม่ถือสา ใครจะว่าอะไรไม่ถือสา ชีวิตของฉัน ฉันใช้มันอย่างคุ้มค่า แล้วจะบ่นจะด่าไม่สนใจ เธอเท่านั้น จะรักจะแค่ก็มีเพียงเธอเท่านั้น จะคอยห่วงใยจะเฝ้าดูแลกันและกัน จะเคียงข้างกันตลอดไป ฉันจะพา